Channel ครับสวัสดีครับ วันนี้นำเสนอศาสนาความเชื่อและศรัทธานะครับ อืมนะครับ สาธุสาธุสาธุนะครับ วันนี้ นะครับ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองนะครับคำสอนจะทำให้เราเป็นสุขนะครับท่านสละแล้วซึ่งกิเลสทั้งหมดนะครับ วัดเวฬุวนารามไผ่เขียวมีสิ่งที่เคารพศรัทธามากมาย องค์ท้าวเวสสุวรรณองค์แดงนะครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณองค์เขียวนะครับ เป็นที่สักการะของ ชาวพุทธนะเป็นสิ่งสักการะที่ประชาชนนับถือนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละจังหวัดนะแต่ละจังหวัดใช่ไหมครับได้หยิบยกมาให้ ประชาชนสาพุทธศาสนิกชนได้เคารพและก็ กราบไหว้นะครับ ถึงแม้จะไม่ได้ไปนะครับ นะเป็นเป็นแนวคิดจิตใจ ของปีเกิดแต่ละปีนะครับ เมื่อได้มีเมื่อไม่มีโอกาสไปก็จะทำบุญส่งต่อชะตาให้เราเป็นสุขนะครับ อันแรกก็คือปีชวดนะชวดหนูนะครับ พระธาตุศรีจอมทองเชียงใหม่นะครับ ปีฉลูวัวนะพระธาตุลำปางหลวงนะครับ จังหวัดลำปางนะครับสาธุสาธุสาธุนะ นะคำสอนนะครับ จะเป็น ครับ ปีเถาะนะครับ พระธาตุช่อแฮนะ ปีมะเสงปีมะเมียนะสาธุสาธุสาธุนะพระบรมธาตุนะครับ ปีมะแม่สาธุสาธุนะพระธาตุดอยสุเทพเชียงใหม่นะครับ ปีวอกนะฮะสาธุสาธุพระธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะฮะ ปีระกานะครับ พระธาตุหริภุญชัยจังหวัดลำพูนนะฮะปีจอสาธุสาธุสาธุพระธาตุเกศแก้วจุฬามณีเชียงใหม่นะฮะปีกุลสาธุสาธุพระธาตุดอยตุงเชียงรายนะครับ เทวดาประจำวันอาทิตย์กับสุริยะเทพบุตรนะเทวดาประจำวันจันทร์ก็คือจันทรเทพบุตรนะครับ นะเทวดาประจำวันอังคารก็คือภูมิเทพบุตรนะครับ เทวดาประจำวันพุธนะครับวุฒเทพบุตรนะเห็นไหม เทวดาประจำวันพุธกลางคืนราหูเทพบุตรนะครับ นะเป็นคำสอนที่เราเป็นสุขนะครับ พระองค์ท่านสละแล้วซึ่งกิเลสทั้งหลายนะครับ เทวดาประจำวันศุกร์นะครับสุกะเทพบุตรนะฮะเทวดาประจำวันเสาร์ก็พระเทพนะ นะนี่เป็นความเชื่อความศรัทธาที่มีอย่างมานานยาวนานนะครับ พุทธบารมีสมโภชร้อยยี่สิบปีวัดเวฬุวนารามไผ่เขียว